สวัสดีครับท่านมิตรรักนะครับ แฟนของมวยไทยทีเด็ดทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับศึกมวยไทย7สีนะครับ ซึ่งจะถ่ายทอดสดครับในวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2559 ครับจากวิกหมอชิดครับในเวลา 14:15 น.นะครับ มาดูคู่เปิดหัวคู่แรกกันเลยนะสมาชิกนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างนะครับเจ้า เพชรขวัญชัยครับอขวัญชัยพิกัด 120 ปอนด์พบกับจงสนั่นจ่าบ่าวกองสืบครับ 120 ปอนด์คู่ค้ำก็เป็นเทพบัณฑิตเกียรติบัณฑิตยิมนะครับพิกัด 123 ปอนด์พบกับเดอะคิงครับเจนวิทย์ก่อสร้าง ต่อยในพิกัดเดียวกัน 123 ปอนด์ คู่ที่ 3 ครับเป็นรองคู่เอกในรายการครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวทครับพิกัด 122 ปอนด์ครับจากเวทีมวยช่อง7สีครับซึ่งเจ้าฉลามพลันชัยได้สละแชมป์ไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าคุณศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลพบกับบิ๊กแบงค์ ชอคอยุฮะอีซูซุนะครับ สำหรับคู่เอกในรายการครับจะเป็นการล้างตากันระหว่างนะครับ เจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับ พิกัด 120 ปอนด์ครับพบกับสถานฟ้าเอมิเนนแอร์นะครับวันนั้นต่อยกันพิกัด 122 ปอนด์ครับวันนี้ก็เปิดให้สถานฟ้าครับได้ล้างตาในพิกัด 120 ปอนด์นะครับสมาชิกครับอันนี้ก็เป็นคู่มวยครับของศึกมวยไทย7สีครับซึ่งจะ ต่อยกันในสัปดาห์นี้ครับในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปดูกันได้เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ไม่ให้ประชาชนเข้าไปเชียร์กันครับมีเพียงแต่นักมวยนะครับทีมงานนักมวยเจ้าที่ของช่อง7สีก็ มีทีมงานนะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับก็คนไทยคนต่างชาติครับที่เข้าไปดูได้นิดหน่อยครับประมาณ200คนเท่านั้นเองครับแต่สัปดาห์นี้นะครับก็เปิดให้ได้ ร่วมเชียร์ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับคู่มวยนะครับ ทั้ง4คู่นะครับคู่มวยทั้ง4คู่ก็ถือว่าเป็นช่องที่มีเรตติ้งดีได้เสียกันเลยทีเดียวครับสมาชิกนะครับที่ติดตามมวยไทยทีเด็ดอยู่เป็นประจำก็ไม่น่าจะพลาดกันนะครับ ท่านใดนะครับหมดอายุต่อหูแล้วก็ต่อกันเข้ามาได้นะครับหรือท่านใดนะครับยังไม่มีหูไว้ถ้า เป็น เอาไว้เป็นคู่มือครับในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้รายอื่นเขานะก็เอาหูของเรานะครับ ไปเป็นทางเลือกได้นะครับ มาดูนะครับ คู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังกันนะครับ ของศึกมวยไทย7สีนะครับคู่เปิดหัวคู่แรกนะครับ ระหว่างเจ้าขวัญชัยนะครับอขวัญชัยครับพิกัดเจ้าเพชรขวัญชัยครับอขวัญชัยพิกัด120 ปอนด์นะครับ ฟอร์มหลังนะครับเคยแพ้คะแนนเจ้าอำนวยเดชครับววันทวีที่ชัยภูมิมานะครับแล้วก็ไปเสมอกับเจ้าใจเพชรครับสปลชัยภูมิที่จังหวัดชัยภูมิไฟสุดท้ายไปชนะคะแนนครับเจ้าเดอะคิงเจนวิทย์ก่อสร้างครับที่ช่องนาวทีวีนะครับ แล้วก็ คู่ชกนะครับจะเป็นเจ้าจงสนั่นนะครับเบิกฟ้าจ่าบ่าวกองสืบนะครับพิกัด120 ปอนด์ฮะเช่นเดียวกันนะครับ ฟอร์มหลังนะครับก็เคยชนะคะแนนครับมหามงคลสอยิ่งเจริญการช่างมาที่ทีวี สีช่อง7สีนะครับก็ไปแพ้คะแนนก้องศักดิ์ประกรณ์พรสุริมนะครับที่ทีวีสีช่อง7สีนะครับ แล้วก็ไฟสุดท้ายไปแพ้น็อกยก3ให้กับเจ้าใจสิงห์กีราสปอร์ตครับที่เวทีมวยลุมพินีครับในวันที่ 27 สิงหาคม 2559 นะครับ สำหรับเจ้าเพชรขวัญชัยนะครับอขวัญชัยเนี่ยนะสมาชิกครับเจ้าขวัญชัยนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ เตะขาต่อยหมัดครับฟันศอกศอกคมนะครับมีเข่ายัดไส้บูดุดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกเหมือนกันนะครับ วันนี้มาเจอกับเจ้าจงสนั่นจ่าบ่าวกองสืบเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับปั้มรัดมาตีดีนะครับโต้แรงนะครับ แต่หัวจิตหัวใจของเจ้าจงสนั่นนี่มาหลังๆก็ไม่เท่าไหร่ครับหลังๆนี่จะแพ้มาตลอดเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าหัวจิตหัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเป็นประเภทหัวใจรั่วนะครับ สำหรับคู่ที่2นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเทพบัณฑิตเกียรติบัณฑิตยิมครับพิกัด123 ปอนด์นะครับ ต่อยกับเจ้าเดอะคิงนะครับเจนวิทย์ก่อสร้างนะครับพิกัด123 ปอนด์เท่ากันนะครับ เจ้าเทพบัณฑิตนะครับ ฟอร์มหลังนะครับแพ้นอกยก3ครับ ปิ่นเงินบอจงเจริญที่กาฬสินธุ์นะครับแพ้คะแนนเหนือเพชรครับสิทธิ์ลมหนาวที่ลังสิตครับแพ้นอกยก1นะครับให้แสนทนงน้อยลูกบ้านใหญ่ก็ทีวีมวยลังสิตวันที่21 สิงหาคม59ส่วนเจ้าเดอะคิงเจนวิทย์ก่อสร้างก็แพ้คะแนนครับเจ้าเพชรขวัญชัยอขวัญชัยที่ช่องนาวครับเมื่อวันที่18 กันยายน 2559 มาเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าเทพบัณฑิตนะครับเป็นมวยอยู่ในสายของคนจัดนะครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าดันแทงครับบูดุดันครับเหลี่ยมเชิงดีนะครับแต่สภาพร่างกายช่วงหลังๆไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแพ้มาตลอดเหมือนกันนะครับแพ้ตลอดเหมือนกัน วันนี้มาเจอกับเจ้า เดอะคิงนะครับอันนี้เป็นมวยบูดุดันนะครับเตะหนักต่อยแรงฟันศอกกล้าแลกกล้า กล้าแลกกล้าสวนกล้าแลกกล้า สู้นะครับสมาชิกครับมีเข่ายัดไส้หนักแรงบูดุดันครับปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธดีนะครับถือว่าอาวุธคมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเดอะคิงนะครับ คู่นี้เนี่ยแหมนะครับถ้าไม่ติดเรื่องหน้าเสือคนจัดนะครับ เล่นที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับถือว่าได้เชียร์เลยทีเดียวครับเป็นมวยบูดุดันนะครับ สำหรับคู่ที่3นะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างครับรุ่น ซูเปอร์แบนตัมเวทครับพิกัด122 ปอนด์ของเวทีมวยช่อง7สีครับเจ้าฉลามพลันชัยสละแชมป์ไปนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลหรือว่าเจ้าเพชรหนองขิมครับพยัคฆ์คำพันธ์เดิมนะครับ ฟอร์มหลังนี่สดใสเลยสำหรับเจ้าขุนศึกน้อยนะครับเจ้าไอ้ แข้งซ้ายฟ้าผ่านะครับชนะคะแนนครับสำราญชัยนะครับมรัตนบัณฑิตที่ทีวีสีนะครับ ชนะคะแนนเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยที่ทีวีสีนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกยก4ครับเจ้าทะเลดำสอธนาเพชรครับที่เวทีมวย ลุมพีนีนะครับวันที่16 สิงหาคม 2559 นะครับ สำหรับเจ้าขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลนี่แหมนะครับ ชื่อว่าขุนศึกน้อยครับ ชื่อเดิมเขาคือเพชรหนองขิมนะครับไอ้นี่เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ เตะหนักต่อยแรงนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ สาดแข้งแทงเข่านะครับวงในนี่มีร่องรัดมัดตีนะครับ ก็ถือว่า วงในมีสู้มีเถียงนะมีสู้มีเถียงนะครับ ออกอาวุธได้หนักได้แรงทุกลูกทุกดอกเหมือนกันนะครับเป็นมวยประเภทปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่วันนี้ก็มาเจอกับของแข็งเหมือนกันนะครับก็สมกับได้เป็นคู่ชิงแชมป์กันนะครับระหว่างเจ้าบิ๊กแบงค์โชคอยูฮะอีซูซูนะครับหรือแบงค์ไทย42พี่น้องเดิมนะ ไอ้นี้ครับเป็นแชมป์มวยรอบ ปุ๋ยตาม้าบินนะครับที่ช่อง3มาหมาดๆเลยนะครับฟอร์มสดฝีมือดีนะครับ ประเภทครบเครื่องครับดักเตะดักต่อยครับขวางหน้าดันแทงครับ มีฮึดตลอดนะครับทีต่อทีนี่แม่ ดูจังหวะดูจะเป็นรองครับแต่ว่ามันได้ใหญ่สิครับนะทีต่อทีนี่อยู่จะเป็นรองแต่ดูได้ใหญ่นะครับ อาจจะล่วงได้ครับถ้าเจอทีต่อทีกับเจ้าขุนศึกน้อยนะครับแต่ว่าได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่านะครับฟอร์มหลังไม่ต้องพูดถึงครับชนะมาตลอดครับชนะเอกอนันต์ JSP ครับที่อ้อมน้อยนะครับชนะดาวเด่นชอเกตมีนาที่อ้อมน้อยนะครับไฟสุดท้ายนะครับ ชิงแชมป์นะครับไปชนะน็อกยก2ข้าสารเล็กนะครับกกัมปนาทที่อ้อมน้อยนะครับทางช่อง3นะครับอันนี้สำหรับเจ้าบิ๊กแบงค์นะครับ มวยคู่นี้นะครับ ถ้าพูดเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ก็เทไปนะครับทางเจ้าขุนศึกน้อยนะครับศิษย์แก้วประพลครับแต่พูดเรื่องครับรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับ อาวุธนี่ออกได้หลากหลายก็ไปที่เจ้าแบงค์ไทยโชคยูฮะอิซูซุนะครับเขาขึ้นอยู่ว่าพกหัวจิตหัวใจมามากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าเจ้า ขุนศึกน้อยเนี่ยมีหลายก๊อกนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อยไฟสำคัญครับเป็น เข็มขัดแชมป์นะครับมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันนะครับก็ น่าลุ้นน่าเชียร์กันนะครับ จบจากคู่รองคู่เอกครับคู่ชิงแชมป์แล้วนะครับก็ไปเจอกับคู่เอกในรายการครับเป็นมวยนัดล้างตากันนะสมาชิกนะเป็นมวยนัดล้างตากันนะครับ ระหว่างนะครับ เจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับหรือว่าเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งครับปอสถานเมืองเดิมครับต่อยในพิกัด120 ปอนด์นะครับ เจ้า ฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญนะครับหรือว่าเจ้า ฟ้าเป็นหนึ่งครับปอสถานเมืองนะครับถือว่าเป็นมวยนะครับ อาวุธหลากหลายนะครับหมัด เท้าเข่าศอกแข็งแรงแข็งแกร่งครับ มีลูกขวางหน้าดันแทงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ เหลี่ยมเชิงดีนะครับก็ ทำการฟิตซ้อมอยู่ในเครือของเสี่ยแขกเขานะครับเสี่ยแขกเนี่ยทำหน้าที่นะครับ เป็นหมอฉีดยาเป็นตัวอัดฉีดอยู่ที่มุมนะครับมีทองมาล่ออยู่ตลอดเลยนะครับ สำหรับเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งก็จะได้เปรียบเกี่ยวเรื่องหน้าเสือพอสมควรนะครับ วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่านะครับ ซึ่งเคยใช้บริการกันมาอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีครับคือเจ้าสถานฟ้าอีมิเนนแอร์นะครับหรือว่าสถานฟ้าซากามินั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับหน้าเสือสถานฟ้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับพูดได้ก็คู่ขี้สูสีเหมือนกันนะครับเพราะสถานฟ้านี่ก็ทีมงานของ ทนายต่อยเขานะครับที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยมาต่อยแล้วแฟนเขาเยอะนะครับสถานฟ้านะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ มวยไทยในประเภท เหลี่ยมเชิงมวยไทยเก่าเก๋าเกมครับหลากหลายนะครับสภาพร่างกายก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับแต่ก็ต่อยมวยมานานแล้วครับแต่ว่าอายุนี่แหมมันก็ เยอะขึ้นนะครับมาเจอกับมวยหนุ่มๆสดๆนี่บางทีนะครับ มันคิดได้แต่ทำไม่ได้นะครับคิดได้แต่ทำไม่ได้นะครับตัวเล็กกว่านะครับวันนี้เสียเปรียบตัวเล็กกว่านะครับมาดูฟอร์มหลังกันนะครับสว่างฟ้าเป็นหนึ่งนะครับความหลังชนะน็อกยก3ครับ เจ้าวรวุฒิบ่าวยีนตะวันนาที่เวทีมวยลุมพินีครับมาแพ้คะแนนเจ้าโชคนำชัย สอเสือเพชรครับที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็มาชนะ คะแนนสถานฟ้ามินินเอครับที่ช่อง9นะครับลุมพินีนะครับ วันนั้นครับต่อยกันพิกัด122 ปอนด์นะครับ ส่วนเจ้าสถานฟ้านี่ครับแพ้นอกยก3เก่งกาจปอเปโก้ที่ลุมพินีครับไปชนะคะแนนครับโชคนำชัยสอเสือเพชรครับที่ทีวีสีนะครับ แล้วก็ มาแพ้คะแนนเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญครับที่เวทีมวย ลุมพินีนะครับ วันนี้ครับเป็นนัดล้างตากันนะครับ ตอนที่สถานฟ้าแพ้มานะครับแพ้ในพิกัด122 ปอนด์วันนี้มาต่อย120 ปอนด์ก็ลดลงมา2 ปอนด์ก็ลองดูว่า น้ำหนักจะมีผลหรือเปล่าครับต่อฟ้าเป็นหนึ่งครับถ้าดูครับถ้ารูปร่างนะครับ ไม่ได้เล็กกว่าเกินไปก็มีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเล็กมากไปนี่วันนั้นผมดูอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีเนี่ยผมดูสถานฟ้านี่สู้ไม่ได้นะเข้าไม่ติดเลยนะครับเนื่องจากว่า สภาพร่างกายด้วยก็ตัวเล็กกว่านะครับ ไปปะทะกับมวยที่แหมในมวยเขาหนุ่มครับ หนุ่มมวยรูปร่างดีนะครับ ร่างกายสดนะครับสู้ไม่ได้นะครับวันนั้นนะครับวันนี้ก็มาแก้มือกันนะครับมาแก้มือกันครับยังไงก็ อาวุธหนักอาวุธแรงอยู่ที่สถานฟ้าต้นๆนี่ครับมีโอกาสลุ้นนับน็อกได้เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าระยะยาววันนี้ก็ดูว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ระบบหายใจไม่ค่อยดีแล้วนะครับมวยมันแก่มากแล้วนะครับ สมาชิกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาเชียร์มาฟังกันได้นะครับที่ ทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเรานะครับทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเราให้บริการหลายรูปแบบนะครับสมาชิกครับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยก็กดมาสมัครเป็นสมาชิกกันได้ครับที่เบอร์ 0837317500 นะครับ หรือนะครับต้องการจะเล่นเป็นบางคู่ดูเป็นบางช่องก็ ไม่ต้องการจะสมัครเป็นสมาชิกนะครับไม่ต้องการการผูกมัดก็สมัครมาได้ก็กดมาฟังกันได้ครับที่เบอร์ 190022139 หรืออีกเบอร์ก็เป็นดอกจัน 499212 นะครับ ท่านใดต้องการความประหยัดนะครับก็ไปซื้อบัตรเติมเงินวันทูคอมานะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ ยกโทรศัพท์ท่านขึ้นมาแล้วก็กดโทรไปที่เบอร์ 025157500 นะเพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ฟังมวยหูนะครับ ของทีมงานมวยไทยทีเด็ดของเราครับพาให้ท่านฟังครับติดขอบเวทีกันสดๆนะครับสมาชิกครับ ก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาฟังกันได้นะครับทีมงานมวยไทยเด็ดของเราครับจะมีนะครับ มวยเด็ดให้ท่านได้เชียร์ได้ชมกันทุกสัปดาห์ครับ